กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng ในเถระประวัติหลวงปู่ครูบาเจ้ากันชัยกัญจโนเทพเจ้านักบุญแห่งลุ่มแม่น้ำเมย ในตอนที่แล้วตอนที่สี่เฮาถึงตอนที่หลวงพ่อได้เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลแม่สอดเป็นประจำด้วยโรคประจำตัวคือหลอดลมอักเสบนะครับเมื่อหายดีแล้วหลวงพ่อก็มาทำภารกิจนะครับผมที่ข้างค้างคาไว้ เป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้งนะครับดูเหมือนว่าหลวงพ่อจะมีญาณอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจึงได้สั่งเสียคณะศิษยานุศิษย์เกี่ยวกับพิธีกรรมอันถูกต้องหลายอย่างหลวงพ่อปรารภว่า บัดนี้อายุและพรรษาของท่านเต้ากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ขัตติยศ โชติธัมโมพระอาจารย์ของท่านในขณะนั้นคือแปดสิบสามปี หกสิบสามพรรษาหลวงพ่อมักจะอู้ว่า ร่างกายคนเฮานี้เมื่อเกิดมาได้ก็ย่อมดับสลายไปตามกาลเวลาเสียดายคุณค่าของเวลา ที่คนแก่เฒ่าจะช่วยเหลืออะหยังกับคนทั่วไปได้เมินเห็นสักเท่าใดสานุศิษย์หลายคนถูกฮ้องไปพบซึ่งท่านได้ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจตลอดจนความสามารถต่างๆพอที่จะช่วยเหลือเป็นกำลังใจที่ดีต่อสาธารณชนทั่วไปหลวงพ่อเข้ารับการรักษาแหมเตื้อเมื่อคณะสานุศิษย์ หันว่าท่านบ่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอจึงนำท่านเข้าพักรักษาที่ตึกส่งอาพาธณโรงพยาบาลแม่สอด เมื่อเวลา สามนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีของวันอังคารที่เก้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองวันอังคารเก้าค่ำซึ่งท่านปรารภว่า เป็นวันอมฤตโชคตำฮาล้านนาถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์หลวงพ่อได้ละสังขารด้วยอาการสงบ เมื่อบ่ายของวันเดียวกันเพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์ได้หายข้องใจคณะแพทย์ได้พยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แล้วก็ให้ผู้คนได้หันว่าหลวงพ่อได้ละสังขารของหลวงพ่อไปแต่ๆแล้วเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีวันอังคารที่เก้า แฮมเก้าค่ำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิริรวมอายุ แปดสิบสาม ปี แปด เดือน เจ็ด วัน หกสิบสี่ พรรษาในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง สาธุชนจังหวัดตากทั้งมวลได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นโปรดเกล้าพระราชทานน้ำส่งศพแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกัญจโนโดยมีนายปานชัยบวรรัตนปานรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นผู้อัญเชิญน้ำส่งศพพระราชทานมีพุทธศาสนิกชนคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนที่เลื่อมใสศรัทธาประสาทะหลวงพ่อมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากการมรณภาพของหลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกัญจโนยังความเศร้าสลดแด่คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมากจึงได้ตั้งศพของท่านบำเพ็ญกุศลในพระมหาวิหาร โดยบรรจุศพหลวงพ่อในโลงแก้วเพื่อให้สานุศิษย์ พุทธศาสนิกชนได้ไหว้สากราบไหว้ ปูจาเพื่อระลึกพระคุณอันยิ่งใหญ่ด้วยเดชะบุญบารมีที่หลวงพ่อได้สะสม ปรากฏว่าทุกวันนี้ร่างกายของหลวงพ่อที่บรรจุในโลงแก้ว ที่ประดิษฐานในพระมณฑปยังบ่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาเหมือนหลวงพ่อยังนอนหลับอยู่อย่างน่าอัศจรรย์เพื่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อที่ขอร้องไว้กับคณะศรัทธาสานุศิษย์ตั้งหลายว่าอย่าได้ทำพิธีปลงศพของท่านอย่างเด็ดขาด ถ้าหากยังสร้างถาวรวัตถุในวัดมาตานุสรณ์ที่ยังค้างค้างอยู่คือพระอุโบสถ ศาลาอเนกประสงค์ที่ยังบ่แล้วเสร็จในสมัยนั้นซึ่งกู้วันนี้ คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแวะเวียนไปนมัสการกราบไหว้หลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกาญจโนอย่างบ่ขาดซึ่งกู้วันนี้อมตะสรีระสังขารหลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกาญจโนยังประดิษฐานอยู่ณพระมณฑปวัดมาตานุสรณ์ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อท่านสาธุชนท่านใดที่อยากจะไปกราบไหว้อมตะสรีระสังขารหลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกาญจโนก็จะได้เข้าไปกราบไหว้ได้นะครับผม กราบไหว้วันทาครูบาเจ้ากันใจท่านเหย แม่นแต่ศีลธรรมใหญ่เสกสร้างกาญจโนพรหมอินไซบุญโปรดแล้วหนาดวงคำพลายสารไปร้างสถิตแม่กาสาเวียง บทกลอนจากชัยเมืองชอดสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมปี้ Nan Neng กับสาระเถระประวัติ หลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกาญจโนก็ต้องกราบลาทุกคนไปก่อนผมสำหรับเถระประวัติครูบาเจ้ากันใจกาญจโน ตอนที่ห้าก็ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อน เราจะไปป้ากันในตอนที่หกในเถระประวัติครูบาเจ้ากันใจกาญจโนสำหรับคลิปนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจในทุกๆคลิปบ่ว่าจะเป็นคลิปไหน ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้ทุกเลขทุกหวย เจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงาน จงมีอายุวันนะสุขะพละและภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ ใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกับผมพี่ Nan Neng ต้องลำลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไปแป๊กกันในคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม